ขั้นตอนการสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Wellness Direct 1. คลิกที่สมัครตัวแทนจำหน่าย 2. คลิกในช่องยอมรับเงื่อนไข 3. เลือกรูปแบบการจำหน่าย 4. เลือกแม่ทีมและระดับที่จะสมัครตัวแทน 5. คลิกเลือกรูปโปรไฟล์ของผู้สมัครตัวแทน 6. กรอกชื่อนามสกุลชื่อเล่น 7. เลือกเพศและใส่เบอร์โทรศัพท์ 8. เลือกรูปบัตรประชาชนจริงของผู้สมัคร 9. กรอกเลขบัตรประชาชนของผู้สมัคร 10. เลือกวันเดือนปีเกิดตามจริงของผู้สมัคร 11. ใส่รูป QR Code LINE ของผู้สมัคร 12. กรอก ID LINE ของผู้สมัคร ชื่อ Facebook และ Instagram 13. กรอกที่อยู่ผู้สมัคร กรอกแขวง เขต จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ของผู้สมัครให้ครบถ้วน 14. เลือกเขตพิกัดนัดรับสินค้าของผู้สมัคร 15. แนบหลักฐานการชำระเงินตามระดับตัวแทนที่ผู้สมัครต้องการ 16. กรอกอีเมลของผู้สมัคร 17. กรอกชื่อล็อกอิน รหัสผ่านที่ต้องการสมัครเพื่อนำไปใช้เข้าสู่ระบบตัวแทนจำหน่าย 18. คลิกที่สมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย เสร็จสิ้นการสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย รอทางบริษัทยืนยันการเป็นตัวแทนจำหน่าย ทางบริษัทจะตรวจสอบรายละเอียดความถูกต้องของผู้สมัคร